โอเคเพิ่งจะมาเล่นนะคะครั้งแรกนะคะก็ ไม่มีใครดูเลย โอ้ย คนที่แอบอยู่ตรงนี้ก็มี คนเป็นก็มี คนอยู่บนนี้ก็มี คนนี้ก็แอบอยู่บนนี้นะคะไม่อีกกี่คนเองอีก3คนเองที่ไม่จับจะไม่ได้ อ่ะ
เบอร์หน้าค่ะ
ตาร์แบดบูสดี้ ใครอ่ะ นี่ไงผู้หญิง ใครดูก็ ไม่มีใครดูเลยเหรอ
เอาโอ้ย โอ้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 
ตอนนี้ไลฟ์สดน่าจะไม่นานนะคะตอนนี้แบตก็น้อยแล้วนะ
แบบนั้นทำไมมันไม่ชาร์จล่ะ
ชาร์จแล้วไง
เต็มไหม
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็มก็ไปหาสีธัญไปสีธัญญาไหม
ไม่
เฮ้ย
เต็ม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 
อ้าวว่าไงนะชี
อีก 30วิจะใช้ การไลฟ์สดวันนี้
เฮ้ย
มีคนดูเลยนะคะตอนนี้ อีก2คนเท่านั้น ใครอีก
คน
8 7 6 5 4 3 2 1ผ่าน
เดี๋ยวมันจะแตก
โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยนะ
เก็บเลย
เอ้ยไม่โอ้ โอเคออกเลยละ เขาจะออกได้นะคะโอ้โห
บอกว่าไง พี่อะไรบอก
The Black Yes เหรอ ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่คนตัวพร้อมแบบพร้อมมาก Grace 8586 8586มีคนดูหรอกเชื่อดิตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายมืดเลยนะ โอเค มาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย อะไรดีอ่ะเอ้ยปิดก่อนดิปิดก่อนปิดก่อน ไหนดีอ่ะ มันเนียนก็จะมาตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่าค้างอย่าค้างไม่เอา ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่เนียนอ่ะ ไม่เนียนแน่นอนเลยอ่ะ เล่นตาเดียว เล่นตาเดียวพอไหมนี่ บางคนนะคะเป็นเคสที่เกสอะเขาถ่ายทอดสดตอนนี้ตอนที่ปีใหม่นะคะ ก็ประมาณเที่ยงคืนได้แล้วนะคะ นี่เราถ่ายแค่2 ทุ่มเองไม่มีใครดูเลยเหรอ คุณก็หยุดนี่ น่าอื่นเถอะค่ะ เหมือนเล่นซ่อนแอบแล้ว โอ้ยอย่าลืม subscribe ไลค์และก็แชร์ติดตาม เน็ตหมด ใครอะ อุ้ย ไม่มีใครดูเลยอ่ะ ไม่มีใครดูจะได้ ปิด สตรีมเปลืองแบต โหลดเกมดีกว่า ในเพโตนี่แหละ อะไรดีเอ่ย ใครมีเกมที่บอกว่าที่หนุกๆนะคะก็ มาได้ เฟียอุ้ยโอ้โห
ฟ้ากินนมช็อกโกแลตไหม
เกมอันดับหนึ่งนะคะ
นมช็อกโกแลตไหม
ฟังเกมอันดับที่หนึ่งก็คือซ่อนแอบ อันดับหนึ่ง อันดับสองก็ไม่รู้อันดับ เราบอกอันดับไหนเนี่ย
อมติงค่ะ
เอ้ย
ช็อกโกแลตไข่มุกนะคะ
เราบอกเหรอประมาณ
หอมไหมคะกินไหมน่ากินไหม
เราบอกไม่เห็นเลย
แล้ว
The Simpsons ใครดูอยู่ ต่อคนละ เล่นอะไรดีวะ อ่านหนังสือก็ได้ ใครเรียวเอ่ย อ้าว อ้าว เอ็งอยู่อ่ะดีจ้า อ่านหนังสือก่อนนะ มาดีกว่าโอ๊ย แนะนำเกมหน่อยสิคนที่แนะนำเกมให้หน่อยนะ เกมให้หนูหน่อยแนะนำให้หน่อย เกมอะไรเอ่ยที่หนู กล้อง HD ไม่เป็นไรดูของพี่แป้งก็ได้ วิดีโอใน YouTube เกมเราอะไม่ค่อยมีอะไรนะ นำสดไปเรื่อย นี่ไงของเรานะคะที่เราถ่ายสดอยู่ เกมอะไรเอ่ยที่หนู กล้อง HD ไม่เป็นไรดูของพี่แป้งก็ได้ ถามคนเยอะถามคนดูอยู่ตอนนี้ใครเอ่ยไปสองแล้วนี่ใครอะ เกมเราอะไม่ค่อยมีอะไรนะ นะสดไปเรื่อย นี่ไงของเรานะคะที่เรียนถ่ายสดอยู่
เฮ้ย
ดูอะไรดีเนี่ย
ต่อไปเรา
ถ่ายกันเยอะมากเลยนะคะ ถามคนเยอะถามคนดูอยู่ตอนนี้ ใครดูอยู่ สองแล้วนี่ใครอ่ะ สองคนในขณะนี้
เย็น
เรา Liveสดก็ งั้นเอาเป็นแบบที่น่ากลัวแล้วกัน ฮ่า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  โอ๊ยอะไรของมันวะ งั้นเราเอาเป็นนาที ร้อนร้อนนะ ร้อนตอนคืนเนี่ยนะ โอ้ขอบคุณที่คนที่ดูมากเลยนะคะรักมากเลยที่คนที่ดู โอเค ยังไม่นอนหรอ งั้นเราก็จะเลือกด่านที่ฉันชอบนะคะ ไหนดีอะ ที่มันโอเคโอเค พี่น้ำหวานเล่นอยู่เลย แท็กทักทักเทคทักไปดีกว่า ทักไปดี ทักไปนะอุ้ย สร้างกลุ่มนะสร้างกลุ่ม
ตอนแรกนะคะชุดราตรีค่ะ
โอเค น้องนะ
ตอนแรกนะคะชุด
อิง
มันนิ่มอยู่นะคะ เด้งเด้งนุ่มนุ่มตุ้มเต้มเลย
โอเคสร้างกลุ่ม ยังไม่นอนอ๋อโอเคอะไรสร้างกลุ่มเป็นข้อสร้างแล้วกัน เดี๋ยวสิ นี่ ตรงที่เขาเล่นอันไหนอะตุ๊กกี้แน่ๆเลย ไม่ใช่ ไม่ได้หวานไปดูนะ เนี่ย พี่ น้ำหวาน หนู ไอ นะคะ โอเค อะไรเนี่ย มันไม่ได้แต่มัน คงไม่ให้เราอ่ะ เล่นได้เธอ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 อ้อเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บอะไรบาดเท้าเนี่ยโอ้ยเจ็บ ฮะ
จะบอกแม่
ด่านอะไรดีที่มันน่ากลัวน่ากลัว
ไม่จะบอกแม่
ฮ่าฮ่าแต่นี้แล้วกันนะน่ากลัวมากจนทุกคนต้นตะลึงที่บอกว่ามันน่ากลัวจริงๆนะคะ
เย้ สวัสดีค่ะตอนข้างนอกออกไปโรงเรียนแล้ว
Hello Neighbor นั่นเอง
ข้างไปข้างกันเถอะ
ถ้าเป็น Hello Neighbor ภาค 3นะคะ ถ้าอันนี้หลอนจริงๆบอกให้ ชื่อหลอนนี้นะคะหลอนมากมากไหนวะ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเหม็นจังเลย
มีคนชอบเข้า หลอนมาก ตรงแบบคนดูต้องกลัวแบบไปด้วย ทักมาหน่อยนะคะ ไม่มีคนดูคนดูก็ไม่ตอบกันอะ โอเค กว่าจะมาเป็นชาติเลย อิงใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอะบอกเราหน่อยดิ ไม่เห็นทำไมใน
นี่แล้ว
อ๋อที่เราพิมพ์ทำเนี่ยเพราะว่า
น้ำเยอะเยอะ
เราเอาเพราะ ไม่รู้บอกอะเขาบอกว่าให้เอาอายุต่ำกว่า13 ปีเราไปเอา2006เขาบอกว่าให้เอา เทสเอาต่ำกว่า2003แต่เราเอา2006ไงมันก็เลยเราก็เลยแบบ พิมพ์ไทยไม่ได้โอเคปะ ก็คือมันแบบอย่างเช่น ก็คือถ้าคนที่พิมพ์ไทยได้นะคะต้องอายุ13 ปีขึ้นไปแต่หนูเนี่ย2006ก็10 ขวบตอนนี้นะคะแต่เขาบอกว่าให้เอาต่ำกว่า2003ต่ำกว่าหนูก็เลย2006หนูก็เลยพิมพ์ไทยไม่ได้นะคะ ก็เข้าใจแล้วนะพิมพ์ไทยไม่ได้ที่พิมพ์ไทยได้ก็บางคนนะคะเอาเป็นแบบ เสร็จสักที มันจะได้โอ๊ยพอเธอนะฉันจะได้ออกไปออกไป หล่อเหมือนกันนะเนี่ย โรบอก หล่อมากๆเลยคนนู้นน่าจะหล่อไปด้วย มาแล้ว มีไฟฉายให้ฉันยืมไหม โอเคค่ะ ไฟฉาย มาแวว ไหนเออที่มันไป
โอเคค่ะ
ทางนี้ทางไหนทางไหนเออทางนั้นทางนั้น ร้อนแน่พวกเราเฮ้อเฮ้อ
จะบอกพ่อ ได้ไง
เข้าใจใช่ไหม ไอ้ดี
ไอตัวเมเตะ
สักครู่ตามมันนะคะเรากลัวเรากลัวเรากลัว โอเค อุ้ยเจเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรฆาตกรอะ โดนเต็ม ตายเลยไง เออ ไม่ทันไรตายนะคะตอนนี้ ไปตามพี่หนูว่าหนูกลัวมากๆเลยเนี่ย นี้ดีกว่าสักครู่มาเอ้ยนี่ก็ไปที่เดิม งั้นเราจะวิ่งให้ยังไงดี ไม่หมดวิ่งเลยเหรอ ไปเลยไปไปกันหมดแล้ว
ค่ะ พอแล้วนะ
เราไปหมด
ขยับแล้วนะ
ไปคนเดียวได้ปะ ใช่พี่ว้าย
เราไม่ได้ใส่ให้
อะไรอ่ะคนคอขาดอุ้ย น่ากลัวตอนนี้ก็ไม่กล้าเล่นกันไม่กล้าเล่นไปเล่นทำไม มันก็น่าจะมีฆาตกรหรือว่าต้นไม้ใหญ่ มันเกิดคนร้านนี้กันนะคะอนิมอลสัตว์เหรอ ไม่เป็นไร น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว มันเป็นทางที่บอกว่ายาวมากๆเลยนะ
ตาหนูค่ะ
อะไรอ่ะ ไปจะไม่ได้โผล่มาใช่ไหม
โอ้ย
น่ากลัวจริงๆแต่ตาหังนะคะ
เพราะ
มาว่าตอนนี้น่ากลัวมากเลย อะไรอ่ะอุ้ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้
หากันหากัน
ร้อนน่ะ
ที่ได้ ไม่ก็มอง
มีคนดูได้เหรอ
ว่ามันไปอยู่ตรงนั้น
น่ากลัวมาก
ตั้งกัน
โอ้โห เข้ามาในสุสานซะด้วยไงล่ะโมจิ น่ากลัวมากเลย
หามี
น่ากลัวมากเลยนะคะตอนนี้
ยัง มาทำ
ฉันรู้สึกร้อน
มันใจ สองลง ให้
ร้อนมากเลยค่ะโหกินน้ำก่อน
จะมันคน
เอ๊ะ
ลงใจ
มันอะไรอ่ะเป็นแสงสว่าง
ของอยู่คนนั้น ไหม
ต้องกดโคล่า
แล้วไป ดูพ่อ ลองสมอง
ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยนะ
สีรัง แม่
ตรงนี้เลยที่ฉันกลัวที่สุด โอ้โหมีคนเดียวด้วยนะ แล้วคนหายไปไหนกันหมดเลยคะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ซ่อนต้องซ่อนค่ะตอนนี้ต้องซ่อนแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้องซ่อนโอ้ตอนนี้ต้องซ่อนแล้ววิ่งก่อนวิ่งวิ่ง ทำไมอ่ะ ซ่อนไปได้
ขอเข้าไปเปิดประตูแล้วล็อกประตูทำไมล่ะ
ปิดปิดโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเอามาลื้ออะไรเต็มเลยเนี่ย ลูกมันก็ตีหรอกอย่าไปลื้อแล้วเถอะ
ฉันซ่อนนะแต่เราไม่ซ่อนอ่ะ น่ากลัวหลอนด้วย เฮ้ย ตอนนี้แม่ปิดหน้าต่างออกแล้วนะคะ
ขยับนะ
น่ากลัวมากเลย
แม่ ต้องเอาน้ำใส่
ฉันขอตายแล้วเกิดใหม่ได้ไหม โอเค
ฮัลโหล
เรียนอยู่แล้ว
โจรใช่ไหม อ๋อ โจร ขโมยอะไร ขโมยอะไร ไม่เห็นเลย อะไรนะ ขโมยตังค์ใช่ไหมโอเค ถ้าสอบทดสอบ ขโมยตังค์ ออกไม่รู้ก็คือ ไอ้โจรสองคนน่ะไม่ต้องเลย
ทักมา
มัน
<coughs> ทักมา
โจรสองคนเลย ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ มีคนขโมยโจร
เราก็ถ่ายเนี่ย
ไม่ฮัลโหลหรอก
ไม่กลัวเลย เสียง
ไปบอก
น่ากลัวมากเลยตอนนี้ จะกลัวตาย
นี่เทียน
โอ้ โอ้ย
เทียน
ไปเรื่อย
เราไม่ต้องเก็บของ โอ้ยอะไรไปจิ้มเนี่ยขน ไปเล่น
เดี๋ยวเดียว
กินก็กินไปไปจิ้มมันจะเละมันน่ะ หาเรื่อง กินก็กินไปลูก
โอ้ยกูกลัวอยู่โอเคจะกลับมาด้วย มาแล้วก็ฉันมาแล้วฉัน ก่อนแล้วฉันเปิด stream
ลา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  ฮัมบาบาโดไล
ฉันไม่ได้กดอะไรเลย
เอ้า
กันไม่ใช่ขอกด
ตลกไหมจ๊ะ
โอ้ยดึกแล้วใครไปดู
แน่ใจ
เราเอาใหม่ก่อนนะคะ เล่นคอมอยู่
ว่าไงโซเชียลแคม
นี่นะคะ เล่น Roblox จะ logout ใหม่
อะไรอะไรก็ตาเต๋อ
ไอ้
เปิดเพลงดิโม
นี่ดิ
กุหลาบจะอยู่ที่ไหนมันก็เป็นกุหลาบ
นี่ก่อน
กุหลาบจะอยู่ที่ไหนมันก็ยังมีน้ำ ไม่มีใครเลย
เขาเรื่องมา
มา
หน่อยมือหน่อย มือหน่อย
มือหมา
มือหน่อย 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 โอ้ยใช้เท้ามือ หยุดกาวก่อน เข้ามา
เอาหน่อย มือหน่อย มือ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 
หมา หมาบุ๋ม
มือหน่อยครับ อ่ะ
บายบาย
เขาไปนกแก้วด้วย